สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่โกดังสามรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าโกดังสามเนาะอันนี้นะคะเป็นหน้าตาของรถที่เข้ามาใหม่ทุกรุ่นเลย ทุกแบรนด์เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเที่ยวตอนสงกรานต์นะคะ วันนี้มาแนะนำรถคันนี้ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เพชรยนต์ขายที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสีบอนเงินแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้สงกรานต์นะคะ วันนี้มาแนะนำคันนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าพิงบอกได้เลยการใช้งานนะคะ ดีมากๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าไฟหน้านะคะทั้งสองดวงเลยนะคะ จะได้เป็นหน้าแบบ multi reflector นะคะ ตรงนี้นะคะที่มีไฟออกมานะคะ เป็นไฟ daytime running light นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของด้านล่างนะคะ กระจังหน้าจะเป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าด้านล่างของเขาจะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะแม็กขอบ สิบหก นะคะนี่แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มือจับของเขาจะขอบของเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะคะคุณลูกค้ากระจกนะคะจะได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ ขอบของเขาตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะได้เป็นสีเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าอัลติสของเรานะคะ พิงบอกได้เลยเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้อย่างที่พิงแจ้งเบื้องต้นนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูกันเลยนะคะ เราไปดูในส่วนของภายในรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีออปชั่นฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับตรงนี้ของเขาก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ กระจกนะคะก็จะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์แท้ๆเลยเนาะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ได้เป็น Air Underlock นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด สปีดนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ body two-tone จะเป็นสีครีมนะคะ เบาะของเรานะคะยังไม่ได้ทำคือยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถเดิมๆที่ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรนะคะ two-tone ภายในนะคะจะเป็นสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นสีครีมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะน่านั่งน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ body two-tone จะเป็นสีครีมเช่นเดียวกันนะคะ two-tone ภายในนะคะ พิงแจ้งให้กับคุณลูกค้าได้ทราบเลยนะคะ จะเป็น two-tone สีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารเนาะก็จะมีพื้นที่น่านั่งกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ สามารถได้นั่งได้หลายคนเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะยังไม่พอนะคะ เวลาที่เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ของคุณลูกค้าหมดนะคะ ก็จะมีการที่ชาร์จแบตมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของจุดจุดนี้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพภายในรถนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ภายนอกรถด้วยนะคะ คุณลูกค้าเป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะ ที่เราทำให้กับคุณลูกค้าเห็นนะคะ แล้วก็มารีวิวให้กับคุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะที่เพิ่ง ที่ทางบริษัทเพิ่งซื้อเข้ามานะคะ คุณลูกค้าเป็น body เดิมๆของเขานะคะ เบาะหนังของเขาก็เดิมๆเลยนะคะ เราต้องเก็บรายละเอียดหรือสภาพภายในรถให้สวยงามพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะเพชรยนต์ขายที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะมีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถบรรจุสินค้าหรือกระเป๋าเดินทางได้ต่างๆเลยนะคะ มาดูอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนะคะยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ พิงแจ้งไว้ก่อนนะคะรถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยแตกขาดแต่ใดๆนะคะ ยางเดิมแท้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะไม่มีรอยขีดข่วนหรือถลอกเลยนะคะ ในยางตัวนี้เนาะมาดูในส่วนของน็อตกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมเลยไม่ถลอกนะคะ สีตรงนี้ไม่มีสีถลอกเลยหรือไม่เคยไขออกจากที่เลยนะคะ คุณลูกค้าจุกยางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุกยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูน็อตในส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ไม่ถลอกเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องเลยค่ะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะน็อตทุกตัวนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าพิงบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะภายในห้องเครื่องยังไม่ได้เก็บสภาพนะคะ ยังจะมีสิ่งคราบหรืออ่าฝุ่นสกปรกนิดๆหน่อยๆนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของอ่ารอยแต้มสีจากโรงงานทุกจุดเลยนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ ภายในห้องเครื่องเป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของหัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันบ้างนะคะคุณลูกค้าไม่ถลอกนะคะ หรือไม่เคยไขออกจากที่เดิมเลยนะคะ คุณลูกค้าซีลยางเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์นะคะมอกนะคะ รับประกันแน่นอนนะคะ หัวน็อตนะคะไม่ถลอกนะคะ หรือ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ถ้าปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวพิงจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยเนาะ สำหรับของรถของเรานะคะ พิงบอกได้เลยการันตีจากทางบริษัทอีก สามสิบ วันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เพียงแค่ลูกค้าโทรมาหาพิงได้เลยนะคะ จองคันนี้ไว้เลย ห้าพัน บาทนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ในช่วงสงกรานต์นี้เนาะมีส่งรถนะคะ รถสไลด์ฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพจบทุกคันดันทุกเคสนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เรามี leasing รองรับให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ แอดไลน์นะคะ คุยรายละเอียดเรื่องรถกันได้นะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe กดติดตามพิงเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ